สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประมาณแปดโมงครึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี่ นะครับ ปรากฏว่า ได้ประมาณขันครึ่งพี่น้องนี่ผม ผมวานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนผม ปฏิบัติภารกิจนั่น ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า มันยากนะครับ ปฏิบัติภารกิจเสร็จครึ่งครึ่งไทยนะครับ เฮ็ดตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วแปดโมงพี่น้องจับกบออกแล้วก็ว่านไข่ล้างไข่ก็แปดโมงพอดีนะครับประมาณนี้ เสร็จนะครับ มันเป็นชุดไอ้ ชุดนี้เป็นชุดแรกที่ผมพอที่มันบ่ออกนะออกนิดเดียวเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมาอีก ตอนนั้นเดี๋ยวบ่พอเครื่องขันนะครับ อันนี้ชุดที่สองที่ได้ประมาณจัก ไอ้ ขันครึ่งต่อไปสิสามขันมาเนี่ยพี่น้อง ตามหลักสูตรเก่านะครับตามหลักสูตรมัน นะครับ คิดว่าต่อไปสิได้สามขันหลายเลยบัดนี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่นี่บ่ได้ใส่หลายนะครับ พออยู่ใต้รางก็มีหลายแล้วพุ่นอยู่บ่พุ่นออกเป็นตัวได้บ่ข้างล่างพี่น้อง ออกมันเป็นขาอะไรไหมขึ้นสี่ขาตั้งนั่งเขาหมูขี้เมียล่ะ เดี๋ยวอ่อนแพ้ลงให้เขานั่งล่ะยี่สิบ สามมือนะครับเป็นตัวเลยนะครับ มื้อแรกนี่ไทยเบิ่ง มื้อนี้สิเอาตอนนี้ซะก่อนตอนนี้สิเอาทานี่ซะก่อน ที่ไก่ซะก่อนนะครับ เนี่ย ได้ขันครึ่ง ขันหนึ่งถือว่าประมาณนัก สิบโล สิบโลก็ได้หรือว่าห้าพันตัว บ่ต่ำกว่าหมื่นตัวเลยอยู่นี่ ขันหนึ่งได้สิบโลยี่สิบโลขันหนึ่งได้ประมาณยี่สิบโล ตีไปโดยเฉลี่ย สิบโลเครื่องขันสามสิบโล ประมาณหมื่นตัวได้อยู่นี่ขันบ่ตายได้นี่แต่ว่าคิดว่าบ่ตาย นะครับ ตายยากแต่ว่ารุ่นนี้ เป็นแต่ฝนที่ตกฟ้าที่ห้อง นะครับเนี่ย เห็นหมดพี่น้องแต่เบิ่งได้ ออกง่ามมันได้บ่นี่พอมันน้ำ น้ำหลาย น้ำหลายตัวลูกออดหน่อย น้ำหลายลูกออดหน่อยมันก็ง่ายไว้แต่บัดนี้เอาอาหารกินดีๆนะครับ อาหารกับเขานี่ละกินน้ำเขานี่ละนะครับ เมื่อใดที่บ่ผักบ่ฝักเขาก็ เทกเขาก็สิเทกกันเองนะครับ ไปจัดการกันเองนะครับเขาบริยากน้ำเขา เนี่ย อันนี้ก็กันเอามุ้งใส่การควบร้อนให้เขาครับ หมดความบริการความร้อนกันอยู่กันเครื่องเดียวมันมันมันขาดมันมันกันเต็มอยู่ มันหลุดออกกลางมันได้ตายหรือว่าน้ำเน่ากับบ่หัวคิดว่าน่าสิเป็นน้ำเน่ามากกว่านะครับมันหลายมันแน่นนะครับ ถ้ามันแน่นมันก็คัดสรรกันโดยธรรมชาติคือตาย หมู่ใดว่าเนี่ยก็ตายไปนะครับ อันนี้เนี่ยน้ำหลายลูกออดหน่อยนะครับ รับรองว่าใหญ่ไวเลยนี่ ยี่สิบมือได้ขายเลยนี่ เป็นตัวน้อยเลยนี่อันนั้นยี่สิบสามมือเป็นตัวน้อยแล้ว อันนี้ยี่สิบ กันระยะเก่าเนาะยี่สิบห้ามื้อก็เป็นคือเก่านะครับ ยี่สิบห้ามื้อเป็นลูกกบคันเดือนหนึงก็ขายได้ตัวละบาทเลยนะครับ คันเดือนสี่มื้อห้ามื้อก็บาทห้าสิบสองบาทแล้วแต่ที่ใหญ่ไปเลยนะครับกบหน่อย ใหญ่ไว้นะครับพี่น้อง มันก็เรียก โชว์ผลงานในเบิ่งผลงาน บ่เป็นน่าประทับใจปานใดนะครับ บ่ประทับใจปานใดบ่ประทับใจจอดนะครับ แต่ว่าก็โอเคอยู่ซ้ำนี่ก็ขันครึ่งเขาก็พอได้แก้ได้ได้แก้คัดแก้เกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าปัญญาเป็นโตมาเต็มเลยนี่เนี่ยเนี่ยสังเกตดีเลยนี่พี่น้องนี่ ห่างอยู่นี่มองที่ก็มี เป็นก้อนเป็นก้อนก็มีของผมว่านบ่เสมอนะครับ นี่ ว่านได้แบบนี้ที่ดี หนาปุ๊บแบบนี้เลยตอนนี้มันบ่ค่อยมี นะครับแต่ว่าหนาแบบนี้คือเก่าหรอวะตายมันหนาโพด อันนี้ว่านสองขัน สามขันพอดี นะครับเกินนั่นหนา อันนี้ขันครึ่งนี่พอดีกันมันกับบางอยู่นะครับ สามขันสี่พอดีพอดีเลย บ่อหนึ่งขนาดสี่คูณสี่นะครับ สามขันขันสี่ขันหนาโพดนะครับ ขันเบอร์เจ็ดเท่านี้แหละนะครับ นี่ มันพุ่นกับงาม เป็นตัวเอาเอาแพร่ลงใส่เราที่เอาเนี่ยไปมัด กันนกอยู่ ไปเอาผ้าดำๆผ้าแล่นไปปิดทั้งเครื่องอยู่ก็สั่นนกกินมัดเลยนะครับ เนี่ยเขาต้องระวัง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงใช่อีกนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสวัสดีครับ